แพทย์หญิงโศรยา ธรรมรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้อำนวยการโศรยา ประสบการณ์ในการบริหารความเสี่ยงและการประเมินผลกระทบของโควิด -19 หากมัวรอรับมือก็มีแต่จะสร้างความเสียหาย จึงได้ใช้ทักษะในการบริหาร จนกระทั่งสามารถจัดตั้งโรงพยาบาลสนามได้ก่อนที่จะมีการระบาดในจังหวัดปราจีนบุรี การดึงศักยภาพขององค์กรที่มีมาใช้ เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ควบคุมการระบาดได้ โดยผู้อำนวยการเล็งเห็นถึงศักยภาพของสมุนไพร จึงได้เร่งให้กลุ่มงานเภสัชกรรมทบทวนงานวิจัยอย่างเป็นระบบ จนสามารถเป็นโรงพยาบาลแรกที่นำฟ้าทลายโจรมาใช้ในผู้ป่วยโควิด -19 ภายหลังได้ขยายไปสู่กลุ่มเสี่ยง และผลักดันให้มีการเก็บข้อมูลการศึกษาวิจัยอย่างจริงจัง พบว่าอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยในพื้นที่น้อยลงมากเมื่อเทียบกับที่อื่นๆ ภายหลังข้อมูลเหล่านี้ได้เป็นส่วนช่วยในการบรรจุฟ้าทลายโจรเข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติ ด้วยความสามารถในการบริหารจัดการของผู้อำนวยการโศรยา ยังสามารถช่วยพลิกฟื้นวิกฤตเศรษฐกิจของโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว และยังปรับองค์กรให้ทันต่อสถานการณ์อยู่เสมอ เช่น การจัดทำคู่มืออาหารเสริมภูมิคุ้มกัน คู่มือการดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนในสถานการณ์โควิด ซึ่งมีการเผยแพร่และนำไปใช้หลายพื้นที่ทั่วประเทศ การนำฟ้าทลายโจรมอบให้กับโรงพยาบาล ทัณฑสถาน และศูนย์บริหารจัดการโควิด เพื่อช่วยลดความรุนแรงของการติดเชื้อ
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจทุกรางวัลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศที่ได้มาเมื่อหลายปีก่อน รางวัลแพทย์ดีเด่นด้านบริหารของแพทยสมาคม ปี 2564 รางวัลแพทย์สตรีดีเด่นด้านบริหารจากสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทย ปี พ.ศ. 2564 รางวัลองค์กรดีเด่นแห่งปี สาขาองค์กรต้นแบบการแพทย์แผนไทย รางวัลสุวรรณนครา ที่ภาคภูมิใจที่สุด คือรางวัลศรีสว่างควัฒน์ที่ได้ในปี 2564 ซึ่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นโรงพยาบาลศูนย์แห่งแรกที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้จากพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน รวมถึงรางวัลอื่นๆ อีกหลายรางวัลที่ได้มา
นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากวิสัยทัศน์อันกว้างไกล โดยมีเป้าหมายเพื่อประชาชน สังคมและประเทศ ก้าวสู่ความมั่นคงของสุขภาพและเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน